ช่วง Better to Know.
สวัสดีค่ะน้ำเพชรนะคะ นามสกุลสายบัวทอง เป็นพยาบาลชำนาญการพิเศษในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงนะคะ ของโรงพยาบาลรามาธิบดีฝ่ายการพยาบาลค่ะ ชมรมเบาหวานของรามาธิบดีเนี่ย ชื่อว่าชมรมเบาหวานเพื่อนช่วยเพื่อนเบาหวานรามาธิบดี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2558 นะคะ เราได้ร่วมมือกับสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทยค่ะ ว่าในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยอีกเส้นทางหนึ่งก็คือการที่ให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะมารวมตัวกันผนึกกำลังกันมาช่วยเหลือกันมาเสริมพลังกันนะคะ ก็เลยเกิดการก่อตั้งขึ้น เบาหวานเนี่ยเราจะตัดกันที่น้ำตาลเฉลี่ยสะสมเกิน 6.5 หรือว่าเจาะน้ำตาลที่ตรงเส้นเลือดเวลามาตรวจสุขภาพเนี่ยมากกว่า ถ้าตอนแรกเลยนะคะจะต้องมากกว่า 200 แต่โดยปกติแล้วมากกว่า 126 ก็ถือว่าจะเป็นเบาหวานได้ อันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินว่าคนไข้เป็นเบาหวาน แต่โดยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสุขภาพแล้วก็ผล เลือดต่างๆเนี่ยประกอบการรวมทั้งอาการของผู้ป่วยด้วย อย่างไรก็ตามเราถือว่าถ้าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมมากกว่า 6.5 คุณเป็นเบาหวานและเบาหวานชนิดที่1เนี่ยคือเบาหวานที่อินซูลินตัวเองไม่ทำงานเลยนะคะ อินซูลินไม่ทำงานเลยเนี่ยก็คืออยู่ไม่ได้ ถ้าตัวเองไม่ได้รับอินซูลินเข้าไปช่วย อันนี้ถือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่1ส่วนเบาหวานชนิดที่2ก็คือเบาหวานแบบ อยู่โดยปกติค่ะ แล้วเกิดขึ้นมาอาจจะพบในผู้สูงอายุ หรือในเด็กหรือในคนวัยทำงาน เจาะเลือดขึ้นมาเนี่ยน้ำตาลในเลือดสูง โดยหลักๆแล้วการรักษาคือการควบคุมอาหารใช้ยาสม่ำเสมอและออกกำลังกาย ส่วนเบาหวานอีกต่อไปก็คือเบาหวานพบในคนท้อง เป็นเบาหวานชนิดที่3หรือเบาหวานประเภทที่3ก็คือพอตั้งครรภ์ขึ้นมาเจาะน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ อย่างนี้เรียกว่าเบาหวานในคนท้อง ประเภทที่4ก็คือเบาหวานที่ไม่จัดอยู่ใน3ประเภทแรก อาจจะเกิดจากเรื่องของตับอ่อนอักเสบ หรือ เกิดจากการที่ได้รับยาพวกเพนิซิลลินหรือการดูแลรักษาอื่นๆที่มีเกี่ยวข้องกับอินซูลินและทำให้การผลิตอินซูลินด้อยหรือพร่องลง
เป็นเบาหวานเนี่ยมา 28 ปีแล้วค่ะ เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 คือชมรมนี้มีส่วนในการช่วยผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและญาติที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เสริมสร้างให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยในการดูแล การดูแลตัวเองใส่ใจมีวินัย ถ้าเราแข็งแรง เราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ และตัวเราก็จะไม่เป็นภาระให้กับใคร ชมรมเบาหวานเพื่อนช่วยเพื่อนเบาหวานเนี่ยแหละค่ะ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งญาติพี่น้อง เป็นการให้คำแนะนำไม่ว่าในเรื่องการทำงานชีวิตครอบครัว หรือในเรื่องของการท่องเที่ยว คือจะมีข้อแนะนำต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลายแล้วก็มีกำลังใจ
เป็นเบาหวานพอรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานตกใจ ไม่เข้าใจแล้วก็ดูแลตัวเองไม่เป็นคุณหมอบอกเตือนแต่ว่าระวังเรื่องน้ำตาลต่ำระวังโน่นระวังนี่แต่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในชมรมมีองค์ความรู้ มีคำแนะนำจากเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานมาก่อน ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีความสุขเพิ่มขึ้นเพราะเราสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
คนที่มาร่วมกลุ่มกับเราได้เนี่ยเขาสละเวลาในการมาและโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่เกษียณอายุหรือพวกที่เป็น caregiver หรือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่ตระหนักรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผู้ที่สนใจค่ะกลุ่มเหล่านี้จะมาค่ะแล้วแต่ว่าเดือนนั้นเขาจะว่างหรือไม่ว่างหรือเขาเห็นความสำคัญหรือเขาให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้และที่สำคัญก็คือผู้ประสานงานเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าคนในองค์กรนะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องทุ่มเทแรงใจในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการประสานสิ่งเหล่านี้ทางสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทยตระหนักแล้วรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องมีเครือข่ายเบาหวานแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นชมรมเบาหวานรามาธิบดีเข้าไปอยู่ในเครือข่ายเบาหวานแห่งประเทศไทยแล้วเข้าไปอยู่ในองค์กรใหญ่แล้วนะคะก็เลยได้มีการต่อเนื่องและขึ้นปีที่6กำลังใจที่จะฝากให้กับสมาชิกชมรมเบาหวานเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานดูแลตัวเองให้น้ำตาลเฉลี่ยสะสมได้ดีไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนและสามารถรักษาสุขภาพของตัวเองให้คงอยู่ไม่ลงไปหรือไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงแล้วต้องมาที่ฉุกเฉินหรือทำให้เกิดตัดขาตัดเท้าหรือทำให้เกิดตาบอดไตวายสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะมันเหมือนกับเป็นสิ่งส่งผลให้ทั้งตัวผู้ป่วยเบาหวานเองได้กำไรของสุขภาพคนดูแลได้อะไรก็คือได้ผลงานผลงานของเราไม่ใช่ต้องไปตีพิมพ์นะคะไม่ใช่ว่าต้องได้รับการโปรโมตตำแหน่งแต่ผลงานของเราคือสุขภาพของคนไข้เพราะฉะนั้นกำลังใจของเจ้าหน้าที่ก็คือคนไข้ดูแลตัวเองได้ดีคนไข้ดูแลตัวเองดีเสร็จแล้วตัวเองก็ได้ครอบครัวก็ได้อันนี้คือจะฝากว่าช่วยกันดูแลระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเองให้ปกติด้วยนะคะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลเบาหวานถ้าพูดง่ายๆคือคุมอาหารให้ได้ใช้ยาให้สม่ำเสมอออกกำลังกายและตรวจวัดประเมินผลตามวงรอบมาหาคุณหมอตามเวลาที่นัดนะคะเข้ามาที่ชมรมเลยค่ะ เพื่อนๆช่วยได้ จริงๆแล้วเราอยากทำYouTube นะคะ ท่านที่สนใจแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการทำสื่อทางด้านไอทีเนี่ยมาสมัครได้เลยนะคะ การทำงานพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทน แต่จริงๆแล้วท่านจะได้ถ้าทางด้านเกี่ยวกับเรื่องนามธรรม ท่านจะได้เกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลค่ะ แล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะน้ำตาลดีขึ้น คนที่ไม่เป็นก็จะห่างไกลโรคเบาหวานไป
ช่วง Better to Know.